สวัสดีครับ วันนี้ YouTube Channel ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่ง เพื่อนำความรู้สาระดีๆ มามอบให้กับเพื่อนๆอีกเช่นเคย ก่อนที่เพื่อนๆจะรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือถ้าจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็กดสั่นกระดิ่งหรือกดติดตามที่มุมจอด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็พาเพื่อนๆออกมาท่องเที่ยว สถานที่ทางพระพุทธศาสนานะครับ สถานที่แห่งนี้นะครับเป็นวัดนะครับ วัดแห่งนี้นะครับมีชื่อเสียงโด่งดังนะครับ แล้วก็ มีสรีระสังขารนะครับของพระเกจิอาจารย์ชื่อดังนะครับ ที่ตั้งอยู่ภายในบริเวณวัดนะครับ วัดแห่งนี้นะครับตามป้ายเลยนะครับ ก็คือวัดเขาลังเสือนะครับ วัดเขาลังเสือตั้งอยู่ที่ตำบลปากช่องอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับ วันนี้ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ได้มีโอกาสผ่านมานะครับ ทางอำเภอจอมบึงนะครับ ก็เลยแวะเข้ามาถ่ายทำคลิปวิดีโอนะครับ วัดเขาลังเสือให้เพื่อนๆชมนะครับ เดี๋ยววันนี้ช่างประปาฉบับบ้านๆจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปท่องเที่ยววัดเขาลังเสือนะครับ จะเข้าไปเที่ยวในถ้ำนะครับ แล้วก็จะแวะเข้าไปกราบสรีระสังขารนะครับ พระครูประทีปธรรมสถิตนะครับ หรือว่าหลวงปู่ชอบนะครับ เกจิอาจารย์ชื่อดังของจังหวัดราชบุรีนะครับ เดี๋ยวตามไปรับชมพร้อม ๆ กันเลยครับ สำหรับบริเวณนี้นะครับก็เป็นทางเข้านี่แหละครับ ก็จะเป็นลักษณะถนน ลาดยางนะครับ ที่ค่อนข้างกว้างนะครับ เป็น2เลนสวนกันนะครับ เพื่อนๆที่ต้องการมาท่องเที่ยวนะครับ หรือว่ามากราบสรีระสังขารนะครับ ของหลวงปู่ชอบนะครับ เพื่อนๆก็สามารถกด GPS นำทางมา ที่วัดเขาลังเสือนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ จะพาเพื่อนๆตรงเข้าไปด้านในวัดนะครับ แล้วก็เราจะเข้าไปชมด้านในของวัดเขาลังเสือนะครับ ว่าด้านในจะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวตามไปรับชมเลยครับ สำหรับบริเวณจุดนี้นะครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับ เข้ามาภายในบริเวณวัดเขาลังเสือนะครับ เราก็ขับรถยนต์นะครับ ตรงเข้ามาภายในบริเวณวัดนะครับ วัดที่นี่นะครับจะค่อนข้างเป็นวัดที่ร่มรื่นนะครับ แล้วก็มีต้นไม้ค่อนข้างเยอะนะครับ นี่นะครับ บริเวณจุดนี้นะครับ ก็เป็นลานจอดรถบริเวณหน้าวัดเขาลังเสือนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆที่มาท่องเที่ยวนะครับ ก็สามารถหาจอดรถบริเวณนี้ได้เลยนะครับลมๆตรงไหนก็จอดตรงนั้นเลยนะครับ บริเวณด้านขวามือนะครับ ก็จะเป็นพระอุโบสถของวัดนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็นลักษณะทางขึ้นเขานะครับ แล้วก็มีเป็นรูปปั้นเสือตัวใหญ่นะครับ อยู่บริเวณเชิงเขาด้านบนนะครับ นี่นะครับก็เป็นภาพโดยรวมนะครับของวัดเขาลังเสือนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมจุดต่างๆ ภายในบริเวณวัดเขาลังเสือกันครับ สำหรับบริเวณจุดแรกนะครับของวัดเขารังเสือนะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็พาเพื่อนๆแวะเข้ามานะครับ บริเวณทางด้านขวามือนะครับ เมื่อเราเข้ามาจุดแรกของวัดเขารังเสือนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพพระอุโบสถนะครับของวัดเขารังเสือนะครับ นี่นะครับ วันนี้นะครับวัดเขารังเสือไม่ได้เปิดให้เข้าไปกราบไหว้พระพุทธรูปภายในพระประธานนะครับช่างประปาฉบับบ้านๆก็พาเพื่อนๆมาชมนะครับ บริเวณโดยรอบของพระอุโบสถนะครับนี่นะครับพระอุโบสถที่นี่จะมีลานด้านนอกค่อนข้างกว้างนะครับ แล้วก็เป็นพระอุโบสถที่มีความสวยงามนะครับ แล้วก็ประดับไปด้วยปูนปั้นสีทองต่างๆนะครับ ด้านหน้าของพระอุโบสถนะครับ ก็จะมีเป็นรูปปั้นเสือนะครับ2ตัวนะครับ อยู่บริเวณทางขึ้นนะครับของพระอุโบสถนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นบริเวณด้านหน้านะครับ ทางเข้าพระอุโบสถนะครับ ก็จะเป็นบานประตูแกะสลักไม้นะครับ ค่อนข้างสวยงามเลยนะครับ ไว้มีโอกาสหน้านะครับ ถ้าเกิดวัดเขารังเสือเปิดให้เข้าชมนะครับช่างประปาฉบับบ้านๆก็จะพาเพื่อนๆเข้าไปชมด้านในพระอุโบสถที่นี่นะครับ ว่าพระประธานที่นี่ค่อนสวยงามขนาดไหนนะครับ แต่วันนี้เราไม่ได้เข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราไปชมจุดอื่นของวัดเขารังเสือกันครับ สำหรับบริเวณจุดนี้นะครับ ก็เป็นบริเวณเขานะครับ มีลักษณะเป็นทางขึ้นนะครับ แล้วก็มีเป็นรูปปั้นเสือนะครับ อยู่บริเวณปากทางเข้าของถ้ำนะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะมีหลวงปู่ชอบนะครับ ประดิษฐานอยู่บนหัวเสือด้านบนนะครับ อันนี้ก็เป็นบริเวณทางขึ้นนะครับ เพื่อนๆนะครับ เข้ามาภายในบริเวณวัดเขารังเสือนะครับ เพื่อนๆก็จอดรถนะครับ บริเวณด้านนู้นนะครับ ก็เป็นพระอุโบสถนะครับ ที่ช่างประปาฉบับบ้านๆพาเพื่อนๆไปชมมานะครับ นี่นะครับ เราก็เดินตรงมาบริเวณด้านหน้านะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินตรงขึ้นไปบนเขานะครับ ไปชมว่าด้านในถ้ำนะครับ ของวัดเขารังเสือจะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวตามไปรับชมเลยครับ หลังจากที่เราเดินขึ้นมานะครับ จากบริเวณด้านล่างนะครับ ขึ้นมาบริเวณเชิงเขานะครับ ของวัดเขารังเสือนะครับ นี่นะครับ เมื่อเราเดินตรงเข้ามานะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นบันไดนะครับ2ช่วงนะครับ อันนี้ก็เป็นช่วงที่2นะครับ เมื่อเราผ่านบันไดช่วงแรกมานะครับ เราก็จะเห็นเป็นถ้ำนะครับ แล้วก็ด้านหน้าทางขึ้นของถ้ำนะครับ ก็จะมีพระพุทธรูปนะครับ ประดิษฐานอยู่ในซุ้มนี่นะครับ นี่นะครับแล้วก็บริเวณด้านขวามือนะครับก็เป็นลักษณะอาคารนะครับที่ประดิษฐาน สรีระสังขารนะครับของพระครูประทีปธรรมสถิตนะครับหลวงปู่ชอบนะครับ ถูกบรรจุไว้ในโลงแก้วภายในอาคารนี้นะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับก่อนที่จะขึ้นไป กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในถ้ำนะครับเราจะแวะด้านขวาก่อนนะครับเข้าไปไหว้สรีระสังขารนะครับของพระครูประทีปธรรมสถิตนะครับหรือว่าหลวงปู่ชอบนะครับเดี๋ยวเราตรงเข้าไปด้านในอาคารแห่งนี้กันเลยครับ สำหรับตอนนี้นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับก็เข้ามาภายในอาคารนะครับที่ เก็บสรีระสังขารนะครับของพระครูประทีปธรรมสถิตนะครับหรือว่าหลวงปู่ชอบนะครับ นี่นะครับก็เราเข้ามาภายในอาคารนะครับก็จะพบกับอาคารที่ค่อนข้างกว้างขวางนะครับ นี่นะครับที่นี่ก็ด้านในนะครับก็จะประดิษฐานรูปถ่ายนะครับ ของหลวงปู่ชอบนะครับนี่นะครับสมัยท่านมีชีวิตอยู่นะครับก็มีรูปถ่ายเก็บไว้หลายๆรูปนะครับก็จะถูกติดไว้ตามเสานะครับแล้วก็ด้านซ้ายมือนะครับก็จะประดิษฐานพระพุทธรูปนะครับ นี่นะครับค่อนข้างเยอะเลยนะครับเป็นพระพุทธรูปส่วนมากจะเป็นสีทองนะครับแล้วก็ มีรูปหล่อพระเกจิอาจารย์นะครับตั้งอยู่นะครับ นี่นะครับเมื่อเพื่อนๆเข้ามานะครับภายในอาคารแห่งนี้นะครับก็สามารถกราบไหว้นะครับ ได้นะครับก็มีพระพุทธรูปค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ตรงบริเวณเบื้องหน้าของเราเลยนะครับอันนี้ก็จะมีโลงแก้วนะครับที่บรรจุสรีระสังขารนะครับของพระครูประทีปธรรมสถิตนะครับหรือว่าหลวงปู่ชอบนะครับพระเกจิอาจารย์ชื่อดังของจังหวัดราชบุรีเลยนะครับ นี่นะครับท่านก็มรณภาพนะครับแล้วก็ถูกเก็บสังขารไว้ภายในโลงแก้วแห่งนี้นะครับเมื่อเพื่อนๆนะครับได้มีโอกาสเข้ามาเที่ยววัดเขารังเสือนะครับ อำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับเพื่อนๆก็ไม่ควรพลาดเลยนะครับที่จะเข้ามากราบขอพรนะครับจากสรีระสังขารของหลวงปู่ชอบนะครับ นี่นะครับก็เป็นภาพโดยรวมนะครับภายในอาคารนะครับที่เก็บสรีระสังขารของหลวงปู่ชอบนะครับเดี๋ยวเราจะเดินตรงขึ้นไปบริเวณยอดเขากันนะครับว่า ภายในหัวเสือนะครับที่ ถูกปั้นไว้นะครับอยู่บริเวณหน้าเขานะครับด้านในของเขาลูกนี้มีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวตามไปรับชมเลยครับ หลังจากที่เราเข้าไปกราบไหว้นะครับสรีระสังขารพระครูประทีปธรรมสถิตนะครับหรือว่าหลวงปู่ชอบนะครับพระเกจิชื่อดังนะครับที่มรณภาพนะครับแล้วก็ ถูกบรรจุสรีระสังขารนะครับไว้ในโลงแก้วนะครับแล้วก็ประดิษฐานไว้ในบริเวณศาลาแห่งนี้นะครับถัดมานะครับอันนี้ก็จะเป็นบริเวณทางขึ้นนะครับไปถ้ำนะครับที่มีรูปปั้นเสือนะครับแล้วก็ หลวงปู่ชอบนะครับนั่งอยู่บนหัวเสือนะครับเดี๋ยวเราตรงเข้าไปด้านในนะครับไปชมว่าด้านในถ้ำของวัดเขารังเสือแห่งนี้นะครับมีอะไรอยู่ด้านในถ้ำนะครับเดี๋ยวตามไปรับชมเลยครับ สำหรับตอนนี้นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับก็เข้ามาภายในบริเวณถ้ำนะครับของวัดเขารังเสือนะครับนี่นะครับเราเดินตรงเข้ามาจากบริเวณด้านหน้านะครับที่เป็นรูปปั้นเสือนะครับ นี่นะครับเมื่อเราเข้ามานะครับก็จะพบกับโถงถ้ำขนาดใหญ่เลยนะครับ นี่นะครับเป็นถ้ำที่ค่อนข้างกว้างนะครับที่นี่อากาศจะไม่ร้อนและอบอ้าวนะครับ แต่ก็จะมีกลิ่นมูลค้างคาว นะครับแต่ว่าก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับภายในถ้ำนะครับก็จะมีจิตรกรรมฝาผนังนะครับ นี่นะครับก็เป็นรูปภาพนะครับของพระเกจิอาจารย์นะครับที่มรณภาพไปแล้วนะครับก็อยู่บริเวณข้างถ้ำนี้นะครับ นี่นะครับแล้วก็บริเวณกึ่งกลางของถ้ำนะครับก็จะมีพระพุทธรูปนะครับประดิษฐาน อยู่เป็นพระประธานภายในถ้ำนะครับหลายองค์เลยนะครับแล้วก็ตามบริเวณซุ้มต่างๆนะครับของโถงถ้ำด้วยนะครับ นี่นะครับภายในถ้ำพื้นนะครับก็จะเป็นพื้นคอนกรีตทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ด้านบนผนังนะครับก็จะเป็นภาพเขียนสีนะครับ นี่นะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับมาเที่ยววัดเขารังเสือนะครับแล้วก็ด้านในนี้ไม่ได้เปิดไฟนะครับเพื่อนๆสามารถเปิด เบรกเกอร์ไฟนะครับบริเวณด้านข้างนู้นได้เลยนะครับนี่นะครับก็จะมีเบรกเกอร์ให้เพื่อนๆโยกอยู่นะครับ ก็ไฟภายในบริเวณถ้ำนี้ก็จะติดทั้งหมดนะครับแล้วก็เมื่อเพื่อนๆนะครับออกไปนะครับก็อย่าลืมปิดไฟให้ทางวัดด้วยนะครับ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับโถงถ้ำแรกนะครับของวัดเขารังเสือนะครับ นี่นะครับเมื่อเรามองไปด้านข้างนะครับของพระประธานนะครับก็จะมีช่องทางนะครับให้ทะลุไปด้านในของถ้ำอีกครับเดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะพาเพื่อนๆนะครับเดินทะลุเข้าไปนะครับจะไปชมด้านในอีกจุดหนึ่งนะครับของถ้ำวัดเขารังเสือแห่งนี้ครับ สำหรับตอนนี้นะครับเราก็มุดเข้ามานะครับภายในโถงถ้ำของวัด เขารังเสือนะครับอันนี้เป็นโถงถ้ำที่2นะครับถัดจากโถงถ้ำแรกตรงทางเข้านะครับ เมื่อเราเข้ามาภายในบริเวณโถงถ้ำที่2นะครับนี่นะครับก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับก็จะเป็นโถงถ้ำขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ด้านในนะครับก็จะมีการประดิษฐานพระพุทธรูปไว้เป็นจุดๆนะครับนี่ครับก็จะมีพระปางสายญานะครับประดิษฐานอยู่ด้วยนะครับแล้วก็บริเวณด้านขวามือนะครับอันนี้ก็จะเป็นช่องของถ้ำนะครับก็จะมีพระพุทธรูปนะครับประดิษฐานอยู่ด้านในนะครับ นี่นะครับก็เป็นภาพบรรยากาศภายในโถงถ้ำนะครับที่2นะครับของวัดเขารังเสือนะครับแล้วก็ด้านขวามือนี่ก็จะมีทางขึ้นไปด้านบนอีกนะครับแต่เดี๋ยวเราจะเดินตรงเข้าไปด้านในนะครับไปชมว่าข้างในถ้ำนี้มีอะไรบ้างนะครับนี่นะครับด้านขวามือนะครับก็จะเป็นพระพุทธรูปปางสายญาติประดิษฐานนะครับอยู่บน เชิงทางขึ้นนะครับของด้านบนนะครับ นี่นะครับลักษณะโถงถ้ำที่นี้นะครับก็จะค่อนข้างกว้างนะครับแล้วก็พื้นคอนกรีตทั้งหมดเลยนะครับ อากาศไม่ร้อนนะครับ นี่นะครับแล้วก็ เมื่อเราเปิดเบรกเกอร์ไฟนะครับไฟด้านในก็จะติดทั้งหมดเลยนะครับ นี่นะครับก็เดินตามช่องมาเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับด้านในสุดนะครับของถ้ำนะครับก็จะประดิษฐานพระพุทธรูปอีกหนึ่งองค์ไว้นะครับ นี่นะครับก็เป็นโถงถ้ำนะครับภายในวัดเขารังเสือนะครับ ก็ค่อนข้างกว้างครับที่นี่แต่ก็จะมีกลิ่นมูลค้างคาวนะครับแล้วก็จะมีเสียงค้างคาวร้องอยู่บ้างนะครับ ถัดจากบริเวณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเดินตรงขึ้นไปตรงบันไดด้านข้างนี้นะครับว่าขึ้นไปด้านบนแล้วจะมีอะไรครับเดี๋ยวตามไปรับชมเลยครับ สำหรับบริเวณจุดนี้นะครับ เมื่อเราเข้ามาภายในโถงถ้ำที่2นะครับของวัดเขารังเสือนะครับ นี่นะครับด้านขวามือนะครับ ก็จะเป็นบันไดทางขึ้นนะครับ ขึ้นมาข้างบนของถ้ำนะครับ ภายในถ้ำนี้นะครับ ด้านบนนะครับ ก็จะประดิษฐานพระพุทธรูปนะครับ ไว้ใน ซอกหินนะครับ บริเวณซอกเขานี้นะครับ แล้วก็มีลักษณะภาพเขียนสีนะครับ อยู่บริเวณผนังถ้ำด้วยนะครับ แล้วก็จะมีการประดิษฐานพระพุทธรูปนะครับ ไว้เป็นจุดๆเช่นกันนะครับ อันนี้ก็เป็นตู้พระธรรมเก่านะครับ แล้วก็ด้านขวามือนะครับ ก็จะมีพระพุทธรูปนะครับ ประดิษฐานอยู่นะครับ ภายในซอกถ้ำแห่งนี้นะครับ อันนี้เป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่สุดนะครับ ที่ประดิษฐานอยู่ภายในถ้ำนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ วัดเขารังเสือนะครับ ภายในถ้ำนะครับ ก็เป็นลักษณะถ้ำตามธรรมชาตินะครับ ที่มีเห็นงอกเห็นย้อยบ้างนะครับ นี่นะครับ แต่ส่วนมากจะเป็นผนังเรียบๆนะครับ แล้วก็จะมีภาพเขียนสีโบราณนะครับ อยู่บริเวณผนังถ้ำนะครับ เพื่อนๆที่ ผ่านมานะครับ ทางอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับ ก็สามารถกด GPS มาท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็มาเข้ามากราบไหว้นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ภายในถ้ำนะครับ วัดเขารังเสือ แล้วก็กราบสรีระสังขารพระครูประทีปธรรมสถิตนะครับ หลวงปู่ชอบได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็พาเพื่อนๆมาเที่ยววัดเขารังเสือนะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับ เพื่อนๆนะครับ ต้องการที่จะมาที่นี่นะครับ ก็สามารถกด GPS นำทางมาได้เลยนะครับ ที่นี่นะครับก็ เป็นจุดให้เพื่อนๆนะครับ เข้ามากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ภายในบริเวณวัดนี่ครับก็มีสรีระสังขารพระครูประทีปธรรมสถิตนะครับ หรือว่าหลวงปู่ชอบนะครับพระเกจิชื่อดังของจังหวัดราชบุรีนะครับ แล้วก็ได้เข้ามาชมนะครับ ภายในถ้ำของหลวงปู่ชอบนะครับ ก็จะมีเป็น พระพุทธรูปนะครับ ประดิษฐานอยู่ด้านในค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ถ้ำมีขนาดกว้างนะครับ เพื่อนๆนะครับที่มาท่องเที่ยวที่นี่นะครับ ถ้าเห็นว่าถ้ำมันมืดนะครับ เพื่อนๆก็เข้าไปด้านในนะครับ ด้านขวามือนะครับ ก็จะมีเป็นเบรกเกอร์คัทเอาท์ไฟนะครับ เปิดนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเปิดนะครับ แล้วก็ภายในบริเวณถ้ำก็จะสว่างนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเดินเข้าไปชมท่องเที่ยวภายในถ้ำได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็พาเพื่อนๆมาเที่ยววัดเขารังเสือนะครับอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไว้ในครั้งหน้านะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆจะพาเพื่อนๆไปท่องเที่ยวที่ไหนนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ